เริ่มใหม่นะคะกราบ คารวะอาจารย์หมอเขียวดรที่เพชรกระจนที่เคารพอย่างยิ่งกับครูและพี่น้องทุกท่านค่ะ น้องชื่อเด็กหญิงพิชภาแซ่ลิ้ม ชื่อเล่นชื่อน้องบุญไฟ อายุ 13 ปี อยู่ชั้นม.1 วันนี้จะมาส่งการบ้าน ค่ะ คือ เมื่อเช้า ไอกิเลสมันขี้เกียจตื่น ตอนที่แม่ไปปลุกแล้วหนูก็สวนมันไอกิเลสมาไปว่าไอกิเลส ถ้าเองขี้เกียจตื่นเดี๋ยวข้าตื่นเอง แกนอนต่อไปเลยแล้วไอกิเลสมันก็ยอมขัดออกมาค่ะ
จบแล้วเหรอลูกป้าไม่ได้ยินเลย
จบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอตกลงนี่กิเลสมันต้องการอะไรนะ
กิเลสมันขี้เกียจตื่นค่ะ
โอ้ยกิเลสมันขี้เกียจตื่นอ๋อแล้วน้องบุญคุยกับมันยังไงนะ
แล้วน้องมันก็สวนมันไอกิเลสบอกว่าไอกิเลสถ้าเองขี้เกียจตื่น
กิเลสมันขี้เกียจแต่น้องบุญไม่ได้ขี้เกียจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดค่ะลูกดีแล้ว <laughs> ถ้าขี้เกียจเดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันเนาะ เอ้ยวันนี้เป็นวันเสาร์นี่นะวันนี้วันเสาร์ไปโรงเรียนไหมลูก
ค่ะ วันนี้ไม่ไปค่ะ
อยู่บ้านใช่ไหมคะ
วันนี้มาอยู่ กับแม่ค่ะ
อ๋อที่ทำงานแม่เลย <laughs> โอเค ค่ะสาธุค่ะน้องบุญดีแล้วค่ะ น้องบุญไม่เชื่อกิเลสนะน้องบุญ จัดการกับกิเลสได้อนุโมทนาด้วยค่ะลูกสาธุค่ะ
ขอบพระคุณ
ค่ะป้าโสจะเพิ่มเติมอะไรให้หลานไหมคะ
ค่ะป้าออน
ค่ะแล้วน้องบุญตื่นแล้วเบิกบานไหมลูก
ตื่นแล้วก็เบิกบานค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรหรือเปล่าคะที่ไม่อยากตื่นเพราะว่าต้องมาที่ทำงานกับแม่หรือเปล่า
อยากตื่นเพราะ
ต้องคิดว่าต้อง
ว่าความขี้เกียจตื่นค่ะ
ค่ะขี้เกียจตื่นแล้วไม่อยากมาที่ทำงานกับแม่ด้วยหรือเปล่า
ไม่อยากมาฟังโรงเรียนของหนูค่ะ
ป้าถูไม่ค่อยได้ยินนะลูก อะไรนะคะ
ไม่อยากมาฟังโรงเรียนของหนูค่ะป้าโส
อ๋อ ไม่อยากใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อต้องมาฟังโรงเรียนของหนู อ๋อ และตอนนี้ต้องฟังไหมลูก
ตอนนี้ฮะต้องตื่นมาฟังค่ะป้าโส
อ๋อ ตอนนี้ก็เบิกบานอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ก็เบิกบานอยู่ค่ะ
ค่ะเออโอเคถ้างั้นเบิกบานให้ตลอดวันนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะป้าตู่เป็นกำลังใจให้ค่ะอยู่กับคุณแม่เบิกบานให้ตลอดวันเลยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง ค่ะ ดรเฉงมีอะไรจะคุยไหมคะจะเสริมไหมคะ
น้องบุญขี้เกียจตื่นแต่สิ่งที่น้องบุญตื่นนะกี่โมงคะโรงเรียนของหนูเนี่ย <laughs> น้องบุญตื่นเช้ามากเลยนะคะเพราะว่ากิจกรรมของโรงเรียนของหนูเนี่ยเช้ามากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นธรรมดาที่ท่านก็น้องก็ชัดนะคะว่าเป็นเพราะไม่ได้อยากวันนี้ไม่อยากฟังใช่ไหมคะแต่ทุกวันเนี่ยอยากฟังอยู่
เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยไงคะ
หรือเปล่าคะ วิเคราะห์กันต่อไหมน้องบุญ
<laughs> น้องบุญปิดกล้องและ
โอเค
ปิดไมค์แล้วค่ะ